เอาลูกเก๋าสวัสดีครับผมในเกม Roblox เช่นเคยเพราะผมเดี๋ยวผมกับแบบ Roblox กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับแบบที่แมวใหม่ๆนะแบบที่แบบที่ชื่อว่าแคมป์คอมเปอร์นะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาอัดแบบนี้นะเพราะ ปกติผมก็อาจจะอัดแบบแล้วกับ CBD ใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ผมเนี่ยไม่มีอะไรทำหน่อยนะเพราะว่ามันแบบมันไม่มีอะไรคือแบบช่วงนี้มีแต่แบบ CBD อะนะขนาดผมยังเล่นเป็นแบบ CBD เลยวันนี้เรามาเล่นแบบ CBD กันนะ โอ้ผมสึกปิงแฮะ ผมไม่มีอะไรทำนะช่วงนี้ เออ มันแบบ มันมีแต่ CBD แนววางป้อมใช่ไหมแบบป้องกันฐานอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย ซึ่งวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันหน่อยนะ เรามามันแนว การป้องกันฐาน ซึ่งแบบนี้ผมก็ได้เล่นมาแล้วนะ ซึ่งก็ติดใจเลย บอกเลยว่าเงินผมข้างจะรวยเลยแหละ <laughs> ถ้าใครเคยเล่นแบบนี้ก็ช่วยบอกผมด้วยผมไม่รู้หมดว่ามันคืออะไรบ้างนะ แต่ก็อาจจะเล่นไปแบบงั้นๆแหละ คือตอนนี้ตัวผมก็ฟูมากเลยนะ แต่คือไปถึงก็ขั้นสุด ผมก็มีตัวแรอยู่ประมาณนี้นะ สี่ตัวอาจจะไม่ครบนะ ผมก็จะพยายามเก็บมันแบบครบคอลเลคชันนะ มันมีเยอะกว่านี้ เออแบบนี้ก็เป็นแบบที่ว่า ไม่ได้เคย ผมอาจจะไม่เคยอัดหรือเปล่าในคลิปช่องผมเนี่ย เออเราก็จะโชว์เองว่ามันเป็นยังไงนี่เห็นยัง เออผมมันพวก CBD อะนะ โชว์ CBD เลยแม่ทุกคน CBD ดมบอมบอม yes yes มันช่วงนี้เราบอกมีแต่ CBD เลยนะ ผมไม่รู้ผมจะเล่นไปแล้วนะ นี่ เออ แค่เห็นเรื่องผมก็จากร้อง CBD ดมดมแล้วอะ นี่เปิด <laughs> เปิด auto เลย ตอนนี้ผมก็คือแบบอยู่แบบเมืองเริ่มต้นนะเมืองเริ่มต้นไม่มีอะไรมากหรอกสำหรับพวกที่แบบ noob noob นะ ใครๆก็ปกติแบบทั่วไปมันก็เป็นอย่างนี้นะแบบเริ่มต้นมันก็จะกากหน่อยสำหรับคนที่เล่นมาแล้ว นี่โอ้เงินผมค่างเยอะนะผมจะมาหาอะไรสุ่มแล้วกันนะ เอาเราจะสุ่มเออเขาเรียกว่าอะไรนะคิริโตะเหรอไอตัวเนี้ยถ้าจะไม่ผิดนะ เราสุ่มไปเลย เอาล่ะมาดูว่าเราเกลือขนาดไหนนะขนาดผมเล่นไม่นานผมยังเกลือขนาดนี้ เออยังเกลือเหมือนเดิมอันนี้ไม่ต้องทำนั้นนะ แต่ว่า กลับไปก็ดีเหมือนกัน มันรำคาญ <laughs> เออรำคาญผมมีเงินอยู่50,000เนี่ย เออ RPG เออเรามาเปลี่ยนแนวกันนั่งนะ ผมเล่นแบบรถเนี่ย เกมเขาก็อัปเดตไปนะ แต่ว่าเน็ตผมเนี่ยข้างจะไม่เป็นใจผมเล่นหน่อยนะ <laughs> เน็ตผมไม่เป็นใจให้เล่นมากเลยเอ้ยน่าเศร้า ขนาดแบบ CPD ผมยังเล่นไม่ได้เลย มีแค่แบบนี้แต่ผมเล่นได้ผมไม่ได้เยอะกันนะทำไมเล่นไม่ได้ เอาเราว่าผม ถูกไม่เกิดขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว เงินเลยนะผมเก็บมานานมากแล้วเนี่ย 50,000เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆโอ้ เดี๋ยว โอ้โห map กาชามันก็ใครๆก็รู้นะว่ามันเกลือกัน แต่ยังดีที่แบบนี้มันมีการันตีให้นะให้คนดูข้างล่างแม่น104ครั้งเลยคือการันตีเลย เออ 50,000ก็คงจะพออย่างมั้งวันนี้ผมต้องสุ่มจดการันตีเลยเหรอ โอ้ไม่จริงนะ นี่13ครั้งผมจะได้ทองคำไหมเนี่ย skin ทองเนี่ย skin ทองคำอ่ะ อย่างนั้นก็ได้ดี <laughs> ได้นี่มา เออ ทำไมทุกคนถึงเห็นว่าผมมาสุ่มตอนด่านเริ่มต้นนะ เออ มันคือว่าทุกตัว ในทุกโหมดเนี่ยผมจะอธิบายมันจะมีระดับ สถานที่นะ สถานที่เนี่ยจะแบ่งเป็นหลายที่นะ ซึ่งมันจะมีหลายที่เลยคือผมไม่ได้ไปปลดล็อกนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ปลดล็อกยังไง ผมไม่ได้ผมแค่ไปปลดล็อกเฉยๆนะ ผมไม่ได้เล่นทุกเมืองเลยนะ อันนี้มันจะมีหลายที่เลย ผมก็ไม่ได้สำรวจแบบ ชัดขนาดนั้น ผมก็แค่เล่นไปเฉยๆ เพราะช่วงนี้ผมไม่มีอะไรทำนะ <laughs> เออ มาผมมาสุ่มกันก่อนเลย มาดูว่าวันนี้มา test ดวงแล้วดวงดีเปล่า เออ ดวงดีก็พอใช้ได้ดวงผม เออแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแฮะ เดี๋ยว ผมเป็นพวกลงเกลือขั้นแบบโคตรโหดเลยอะ อย่างน้อยก็มีเงินปลอบใจ17 บาทได้นะ ถึงเราสุ่มไม่ซ้ำ ก็ ไม่ถึงขนาดว่าผม จะได้ทองหรือเปล่า นี่คือการันตีแล้วเนี่ย การันตีมันจะเป็นสีทองนะ นี่เอาไปจี้ผมถือเนี่ย แต่ว่าผมมีแล้วสิ มันมีแล้วอะ ไงวะเนี่ยผมจะสุ่มจนได้ขนาด การันตีเลยเหรอ เฮ้ย เกม เฮ้ย นี่ผมเล่นมาหลายแบบมากเลยนะมันไหม ทุกแบบนี้คือเกลือหมดเลยอะไม่มีความปลอบใจ ทุกแบบไม่มีปลอบใจให้คุณไปหาเงินใหม่ แล้วค่อยมาทีหลัง เออ ไม่มีเงินให้แถมมั่งเลยเหรอ อย่างน้อยตัวนี้ก็มีเงินแถม17 บาทอะ ไม่มีจริงเลย เริ่มต้นมีแค่อย่างเดียว ดูดิ17 บาท เจ็ดตัวนี่ มา0 บาท คือมูลค่ามันขนาดนั้นเลยเหรอไม่ปลอบใจเลย มันเทาเงินมากเลยอะ นี่ เฮ้ย อะไร นี่ผมมาสุ่มกาชาหรือมาสุ่มเกลือเนี่ย สักพักผมเปิดโรงงานได้ไหมนะคนนะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว 12,000แล้วเนี่ย13,000แล้ว ไม่ใช่ เออ ผมอยากได้เนี่ย ถ้าสวยเดี๋ยวผมว่าสุ่มหมดเดี๋ยวผมจะค่อยไปเล่นนะ นี่ผมกดแบบ กด skip เลย skip skip ทำไมทุกคนไม่เห็นผมกดคุณกดสามครั้งเลยนะ คือถ้าผมกดสามครั้งเนี่ยมันเป็นการเติมของไอ้พวก pay to win นะ สมมติผมไม่ได้พวกสายเติมเพื่ออะไรสิ เฮ้ย ผมก็เลย ต้องสุ่มเนี่ยนะ อย่างน้อยสองครั้งก็ยังได้นะ แต่ มันก็เกลือไปไหม โอ้เออ แล้วที่คนเห็นไอ้ตรงเลเวลเนี่ยคือจำนวนที่ผมสุ่มไปได้นะ ผมสุ่มไป100ครั้งแล้วอ่ะ คือ ผมสามารถการันตีได้โลโล เฮ้ย นี่ผมจะได้ทองอีกตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย เกม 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 เกมนะผม เขาได้เกมเปล่า <laughs> เฮ้ยผมนี่ยิ้มไม่ออกเลยแฮะตอนนี้ จบกันเวลาฟาร์มผม ผมไม่ซีเรียสนะผมเล่นแบบคลายเครียดหน่อยแบบนี้ ผมไม่ต้องมาทำอะไรมากเลยนะ เราสามารถ AFK ได้แบบนี้ หาเงินใหม่ได้นะ ช่วงแบบนี้เขาเฮ้ย เออ เออการันตีไม่น่าเลย ไม่น่าดีใจเอาความรู้สึกนั้นมาให้ผมคืนมาเลย ความรู้สึกเมื่อกี้อ่ะ